สวัสดีครับชาว Theroommaker นะครับวันนี้เราจะพามาชมนี่เลยบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งรีโนเวทกันเสร็จไป
ครับ
บ้านคุณแบงค์ให้เป็นไอเดียกับคนดูหน่อยว่าทำไมเราถึงเลือกงานรีโนเวทมากกว่าสร้างขึ้นมาใหม่
ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกของบ้านเก่า
อืม
คงอยู่
ครับ
ในเรื่องของโซนนิ่งต่างๆที่มันยังเป็นฟังก์ชันการใช้งานเดิมๆของเราแต่แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกมันเท่านั้นเอง
อ่า ครับ ซึ่งจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็ถูกทำมาแบบไม่ได้เปลี่ยน space แบบว่าต่างไปเลยซะทีเดียวทุกอย่างยังมี
ใช่
space ฟังก์ชัน
ยังเดินเข้าทางเดิมยังใช่
แบบเดิมอยู่อะไรเงี้ยเก็บความทรงจำเก่าๆไว้แต่ว่าแค่ปรับดีไซน์ทรีทเมนต์ต่างๆให้มันเข้ากับยุคสมัย
อืม อืม ใช่ครับ
อันนี้นะครับคุณแบงค์เราทำไปทั้งหมดเนี่ยมีการเพิ่มเติมพื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับก็ออกมาอยู่ประมาณเกือบๆ400
ครับ
ตารางเมตรเดี๋ยวเราให้น้องริวนะครับกับฟางพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผม
มาครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านกันต่อนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับดีไซเนอร์ที่ดูแลโปรเจกต์นี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องริวคนเก่งของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะขอรีวิวบ้านหลังนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนในการถ่ายทำโดย ART DNA นะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีการใช้งาน ART DNA จริงกับบ้านอยู่แล้วนะครับเราก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ
อือฮึ
เปิดใจและลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวให้น้องริวเล่าแบบนี้ก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นสไตล์อะไรดี
เป็น modern Scandi นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีความที่แบบเป็นเฟรมดำเป็นผนังขาวพื้นไม้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกตัวซีรีส์เป็นที่เป็นสแตนเลส
อ๋อ แต่สรุปก่อนเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับในรุ่นที่ชื่อว่า A77 Stainless Series นะครับและรุ่น A89 นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่เราเลือกใช้กับบ้านหลังนี้ทั้งหลังนะครับก่อนพาไปดูบ้านเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับตัว ART DNA ในซีรีส์ที่เป็น A77 Stainless Series กันนะครับกรอบเฟรมเนี่ยเขาจะทำมาเป็นลักษณะของกรอบแบบพิเศษก็คือมีความกว้างและความสูงอยู่ที่ 3x3 สำหรับปลั๊ก1ตัวเขาจะมาเป็นตัวลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเราสามารถไปเลือก mood and tone ได้นะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าตัวแป้นกดมันจะมีความ
อ่า
slim มีความเรียบลักษณะคล้ายๆคีย์เปียโนแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่ว่ามี
ใช่ครับผม ตัว อ่า
feeling ของตัวปลั๊กและสวิตช์เนี่ยที่เปลี่ยนไปได้อย่างหลากหลายนะครับถ้าบ้านเราเนี่ยมีจุดเปิดของสวิตช์ไฟเป็น
อืม
main point แบบนี้ก็คือตัวเข้าบ้านมาอยากจะเปิดไฟกระจายได้หลายๆจุดสำหรับในรุ่นนี้นะครับสามารถวางเฟรมแนวนอนได้สูงสุดอยู่ที่
อืม
5 ช่องครับและแนวตั้งเนี่ยจะสูงสุดถึง 3 ช่องเลยแหละครับเราเจาะในแง่ของสแตนเลสนิดนึง
ครับ
สแตนเลสนักออกแบบรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาได้เรื่องอะไร
คงทน
ทนทาน
ครับผมแล้วก็สวยด้วยเป็นเรื่องสีที่จะแบบให้เข้ากับ mood บ้านอะไรเงี้ยครับ
จุดสำคัญของสแตนเลสอีกอย่างหนึ่งอันนี้เห็นกันสดๆนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่ลองจับลองอะไรดูสังเกตเห็นว่าสแตนเลสเนี่ยจะเป็นสแตนเลสที่เป็นลักษณะของ hairline อะครับก็คือว่ามีความด้านไม่ใช่ความเงาแปลว่าเวลาที่เราจับสัมผัสนะครับมันจะไม่เกิดรอยนิ้วมือได้ง่าย
ครับ อ่า ครับ อือฮึ
มาเริ่มไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มที่มุมนี้ก่อนคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้ริวอยากได้ความรู้สึกยังไงเนี่ย
ครับผม ริวอยากให้แบบว่าออกแบบ คำนึงถึงคุณแม่ด้วยนะครับเราก็เลยแบบอยากจะ
ครับ
keep แพลตฟอร์มเดิมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบเดิมๆไว้แต่แค่เปลี่ยนให้มันดูกว้างขึ้นโอโถงขึ้นอะไรเงี้ยครับ
โอเค อ่าฮะ นี่แหละคือความแตกต่างที่บ้านใหม่ให้ไม่ได้อันแรกที่เมื่อกี้พี่สนใจคำนี้น้องริวบอกว่าเป็นการเปิดให้พื้นที่ดูใหญ่ดูโอ่โถงขึ้น
ครับผม
ยกตัวอย่างให้พี่หน่อยได้ไหมเช่นเราอยู่ในห้องนั่งเล่นเนี้ยคืออะไร
ถ้าเราสังเกตเลยแนวฝ้าครับมันจะมีการยกขึ้นเพื่อที่ให้สูงขึ้นแล้วก็จะมีการเพิ่มช่องหน้าต่างอะไรเงี้ยครับให้เพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามา
ครับ โอเค มุมตรงนี้นะครับเป็นมุมนั่งเล่นนะครับก็จะมีโซฟา2ที่นั่งมีมุมทีวีอยู่ซึ่งหันมาที่ด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นมุมวางทีวีเนาะแล้วเราก็จะเห็นจุดเด่นคืออันนี้เลยที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นของเก่าที่ติดมากับตัวบ้านใช่ไหมน้องริว
ครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นของคุณพ่อครับคุณพ่อชอบมากอันเนี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ
เขาก็เลยอยากจะเก็บไว้เพื่อแบบเป็นภาพต่างหน้าของคุณพ่อ
แต่พี่เชื่อว่าพี่กวาดสายตาไปเนี่ยนี่น่าจะเป็นไม่กี่สิ่ง
อ่าครับ
ที่เป็นของเดิมของบ้าน
ครับมีเยอะมากครับ
ที่เหลือเนี่ยจะมี element ใหม่หมดยกตัวอย่างเช่นพื้นดีกว่า feeling ของตัวนี้เนี่ยพี่เชื่อว่ามันเป็นมุมที่อบอุ่นเนาะน่านั่งเลยทีเดียว
ครับผม ใช่ครับแล้ว
นะครับวัสดุมันเป็นอะไรยังไงลูก
Hybrid Engineer ครับทนต่อการขีดข่วนของน้องหมาด้วย
เราก็สามารถเลือกใช้บางโซนของบ้านได้เราเดินมาดูมุมต่อมานะครับนี่ก็จะเจอกับทีมงานนะครับที่ดูแลเจ้านายของบ้านอยู่เป็นอย่างดีนะครับน้องแป้งนะเราจะเห็นว่าจากมุมนั่งเล่นเดี๋ยวเราให้เห็นตรงนี้ก่อนตัวนี้ก็คือว่ามีลักษณะเป็นเหมือน
ครับ
sunken ลงไปมีความเป็นพื้นต่างระดับอยู่อันนี้เป็นพื้นต่างระดับเดิมของบ้านอยู่แล้ว
จากเดิมตรงเนี้ยครับเป็นตู้บิวซึ่งมันจะแบบกันแสงธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย
ครับ อ่าฮะ ครับ
เราก็เลยปรับรื้อออกเลยแล้วก็ปรับเป็นที่นั่งแค่นี้พอครับ
อันนี้ก็จะดู modern ดูเก๋ขึ้นนะครับแล้วก็ความเป็นไม้เนี่ยมันก็ยังลิงก์กับพื้น
อ่าฮะ modern ขึ้นใช่ครับ ลิงฟื้นอันนี้
นะครับแล้วก็มาหาครัวตรงนี้
มา island
ครัวตรงนี้เล่าหน่อยนะครับเชื่อว่าโซนตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณแม่น่าจะต้องชื่นชอบแน่นอน
คือคุณแม่ก็เป็นคนที่จะชอบทำอาหารเวลาทำอาหารเนี่ยเขาก็จะได้แบบมี take การ
แม้จะต่างกิจกรรมกันนะครับบางคนอาจจะไม่ต้องทำเรื่องเดียวกันอยู่ก็ได้แต่ยังรู้สึกว่าได้อยู่ด้วยกันมีสเปซอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของลักษณะของ
ครับ ครับ อยู่ด้วยกัน ใช่ครับ
Open Plan นะครับถ้าเราทำ Open Plan มันจะได้ ถ้าเรา <laughs> ทำ Open Plan นะครับมันจะได้ความโปร่งของพื้นที่นะครับแต่สิ่งที่แลกมาก็คือเราก็ต้องยอมให้แอร์พัดออกไปนั่นแหละซึ่งมันจะได้ไม่ได้มีแต่ข้อดีมันจะได้มีข้อจำกัดบ้างการทำอาหารตรงนี้นะครับถามว่ากลิ่นมันฟุ้งกระจายไหมนะครับฟุ้งกระจายแต่
ครับ อืม
เราเลือกเมนูอาหารหน่อยอาจจะเป็นพวกเมนูอาหารฝรั่งแต่ถ้าเราอยากจะมีครัวไทยให้คุณแม่นะครับโชว์ฝีมือได้เต็มที่นะครับเราก็มีครัวแยกส่วนอยู่อีกที่หนึ่งโซนต่อมาได้ข่าวว่าน้องริวชอบโซนนี้เป็นพิเศษ
อ่า ฝรั่ง อืม ด้วยพื้นที่เดิมแล้วอะครับผนังจะอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็มีการเพิ่ม space ออกไปครับผมก็จะมีโครงสร้างเบาซึ่งเป็นกระจก
ครับ อ่าฮะ
glass house แบบนี้เพราะว่าเรามีต้นไม้ด้านนอกอยู่แล้วครับ
ครับ
ต้นเดิมของคุณแม่เลยต้นนี้
อาจจะเป็นลักษณะของ afternoon tea
อ่าใช่
ในบริเวณนี้ได้จริงๆมุมนี้เป็นจุดอับของบ้านตรงหลังรั้วเราไปเนี่ยมันคือ กึ่งทางด่วนนะครับรถมันจะวอลแวร์จอแจมากนะครับแต่การทำ feeling แบบนี้มีความรู้สึกของ glass house มีความรู้สึกของไม้อะไรเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่ามุมนี้ไม่ตายมุมนี้ดูรู้สึกสดชื่นแล้วก็นิดนึงนิดหน่อยก่อนไปนะครับก็คือ
ใช่ไม่ตายเลย ครับ
นี่นะครับมีซุ้มโค้งไว้หน่อยนะครับตัดเลี่ยนเมื่อกี้แอบถาม
ครับ
warp เจ้าของบ้านมานะครับว่าโซนตรงสวนเนี่ยจริงๆมันจะมีต้นไม้อยู่เป็นต้นไม้เดิมของบ้านคือต้นขนุนนะครับก็เก็บไว้ซึ่งพี่เชื่อว่าทางคุณแม่ของคุณแบงค์เนี่ยเขาก็ต้องชื่นชอบมุมนี้แน่นอนเดี๋ยวเราเริ่มไปดูมุมของคุณแบงค์ก่อน
ถนน ครับ ครับ
นะครับมุมที่คุณแบงค์ชื่นชอบก่อนไปดูกัน มานะครับ
ครับผม
พี่ว่าวันนี้นะครับแจกวาร์ปบ้านลูกชายนั่นแหละเนาะคือใครรู้สึกว่าฉันอยู่ในวัยทำงานเก็บตังค์ได้เยอะและแล้วอยากจะสร้างบ้านอยู่กับผู้สูงอายุอยู่กับพ่อแม่นะครับหลังนี้ได้ไอเดียแน่นอนเราพามาดูโซนของคุณแบงค์ก่อนก็คือโซนของลูกชายนั่นแหละโซนนี้เราเป็นตัวเดิมของบ้านไหมครับหรือว่ามีการทำอะไรออกมา
อ่า ครับ อ่าฮะ อ่า คุณแม่ คุณแบงค์ เป็นตัวเดิมครับเราจะเปลี่ยนพวกแบบ finishing ไม่จะเป็นเรื่องสีเรื่องพื้นรวมไปถึงโครงสร้างคือหน้าต่าง
ห้องนี้มีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างหรือยากตรงไหนไหมน้องริว
เรื่อง step ครับ
เรื่อง step ตรงนี้นะครับเห็นไหม
ใช่ค่อนข้างสูงอันนี้เรามีการเพิ่ม
นี่
step ขึ้นไปเวลาก้าวมันดู smooth ขึ้น
คราวนี้ในการออกแบบมุมทำงานที่ดีอะครับมันก็จะมีองค์ประกอบของหลายอย่างเนาะอย่างเช่นว่าของใช้ของสะสม
จุด relax ของเขาก็คือฟังเพลงแผ่นเสียงอะไรเงี้ยครับตรงนี้
คราวนี้มุมทำงานเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนนิ่งนี้นะครับก็อาจจะมีทีวีนะครับไว้เผื่อเปิดจอเปิดอะไรหน่อย
จะเข้ามา อืม ครับ โซฟาครับ
ไว้สำหรับแบบถ้าเราเมื่อยล้านะครับหรือเราอยากจะดูหนัง entertain บ้างเราก็นั่งโซฟาตรงนี้พักผ่อนแล้วก็จัดวางโต๊ะทำงานไปในโซนตรงนี้นะครับ
อ่า อืม ครับผมเหมือนเดิมครับก็คือเราจะมีกระจกตรงนี้เปิดมาเห็นต้นขนุนคุณแม่
คือพยายามดึงสีเขียวเข้ามาในบ้านให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางสายตาหรืออะไรก็ตามเนาะมันจะทำให้การทำงานเนี่ยนะครับมีองค์ประกอบของการทำงานที่มีความสุขมากขึ้นนะครับทำงานได้นานมากขึ้นนั่นเองซึ่งในโซนทำงานเนี่ยเราจะเจอกับตัว
อ่า ครับ ใช่ครับ
ART DNA อีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่เราเลือกใช้ในบ้านหลังนี้เป็นรุ่น
อ่า
A89 Series นั่นเองนะครับอยู่กันแล้วตรงนี้แล้วนี่อยู่ครบเลยทั้งตัวปลั๊กและสวิตช์ไฟต้องบอกว่าใน
ครบเลย
feeling ของความเป็นสแตนเลสนะครับมันก็ไหลเชื่อมมากันหาสู่ทั้งตัวบ้านเนาะไม่ต้องที่จะเลือกกรอบที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเดียวเราก็สามารถเลือกกรอบที่เป็น standard ได้จะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์และมีกิมมิคที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเมื่อกี้น้องริวซุกซนก็มีการลองเสียบปลั๊กดูเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้ในบ้านเพื่อนๆเพราะว่าแสงธรรมชาติไม่พอ
ครับผม อืม
จำนวนการใช้ไฟฟ้าเยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะอุปกรณ์คอมเยอะอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเสียบปลั๊กอยู่แล้วการใช้ของ
ครับ
ART DNA หรือการเลือกอะไรที่เกี่ยวกับไฟอะเนาะหลักๆเลยคุณจะต้องเลือกแบรนด์ที่มีมอก.ต้องผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับอย่างต่อมาค่อยมาถึงเรื่องของดีไซน์นั่นแหละเพราะว่าของ ART DNA เนี่ยเขาไม่ได้มีแต่ลักษณะของความเท่ความเรียบความหรูก็มี ความมินิมอลก็มีนะครับหรือว่าการที่แบบอยากจะได้ที่มีสีดำตัดสแตนเลสอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มาก
ครับ ครับ
สำหรับแบรนด์ ART DNA นี้นะครับผ่านการติดตั้งใช้งานจริงมาแล้วมากกว่าหมื่นยูนิตเลยนะครับมั่นใจได้ถึงคุณภาพความปลอดภัยความน่าเชื่อถือและการ service หลังการขายของแบรนด์ได้อย่างดีครับซึ่งบ้านหลังนี้จุดดีคือมีการแยกกันเนาะแยกส่วนนะครับจุดศูนย์รวมก็มีนะครับและจุดส่วนตัวก็มีเดี๋ยวเราพาไปดูจุดส่วนตัวของคุณแม่บ้างดีกว่าครับ
ครับ ครับผม คุณแม่ ได้เลยครับ
โซนของห้องคุณแม่เนี่ยครับก็จะมีโซนห้องนอนของคุณแม่นั่นแหละแล้วห้องตรงนี้นะครับเป็นห้องที่น่ารักมาก
ครับ
living ก็มีจริงๆแล้วทำไมต้องมี
อ่า
living ตรงนี้อีก
ทางคุณแม่ชอบมีความส่วนตัวนิดนึงแล้วก็มีการแบ่ง space ไว้สำหรับคุณแม่นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือจิบกาแฟในห้องแล้วก็สามารถดูทีวีดูข่าวยามเช้าอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่ mood and tone ของห้องคุณแม่โดยรวมเนี่ยครับก็ต้องบอกว่านี่หมุนไปทางนี้นี่โทนสีขาวกลิ่นอายที่มีของสะสมที่เป็นวินเทจเฟอร์นิเจอร์วินเทจอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
มันก็พอเป็นไปได้กับตัวรุ่นที่เป็น ART DNA ที่เป็น Stainless Series นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของมุมส่วนตัวของคุณแบงค์กันบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
คราวนี้เราจะได้เห็นอีกมุมนึงนะครับถ้าเรามองจากชั้น2ลงมา
ครับ
เราจะเห็นในบริเวณห้องนั่งเล่นเห็นแสงธรรมชาติที่ลงมาแบบนี้นะครับโอ้โหมีความ
อือฮึ ใช่โปร่งโอโถงมากเลย
โปร่ง มีความสดชื่นแต่เรามาพูดถึงมุมนี้นิดนึงก็คือว่าอะไรเนี่ยกิมมิคของบ้านหลังนี้ที่เราบอกก็คือว่าจะมี
ครับผม
element ของของเก่าวางอยู่เต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในโซนชั้น2กันต่อครับมานะครับเราอยู่ในโซนนิ่งของคุณแบงค์แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบกับลักษณะของ
ของเก่าๆครับผม
living room ที่3แต่ก่อนอื่นก่อนได้เราก็จะเห็น mood and tone อีกแล้วนะครับว่าซุ้มประตูสีดำนะครับเท่เลยตัดกับผนังสีขาวอันนี้จะเป็น
อืม ดำ
modern จ๋าเลยนะครับผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนกลัวจะหวานเกินไปสามารถเพิ่มซีรีส์ที่เป็น
โอ้ใช่
Stainless Series ได้แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น A89 Series นั่นเองนะครับแล้วก็ความเป็น Stainless เนี่ยแน่นอนทนทานมันจ่ายแพงขึ้นนิดนึงนะแต่มันได้การคงทนความสวยงามในระยะยาวนะครับแล้วก็เราหันไปดู
ครับ ระยะยาว
mood and tone ของห้องนะครับซึ่งจะเห็นของใช้ในห้องนี้ก็จะมีลักษณะของสวรรค์ของผู้ชายไว้แบบพักผ่อนชอบอะไรเอนตัวยังไงเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์อะไรผมเชื่อว่าห้องนี้คือหลายคนได้ไอเดียแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสุดท้ายกันในห้องนอนกันดีกว่านะครับ
ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ
เอาละครับสาวๆเต็มกรี๊ดนะครับเพราะว่าหนุ่มๆกรี๊ดนำไปแล้ว
ครับ
ห้องนอนนี้อยากให้ mood and tone ออกมาเป็นแบบไหนครับน้องริว
คุณแบงค์อะครับชอบความดิบความเข้มของไม้โซนห้องของคุณแบงค์ก็น่าจะแบบมีความเข้มๆคุมโทนหน่อยผม
ไม้ก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งไม่เหมือนเฉดข้างล่างในการออกแบบหัวเตียงนะครับไหนๆทำ
ไม้อีกเฉดหนึ่งใช่
built-in มาทั้งทีเนาะก็สามารถดีไซน์ได้เลยนะครับว่าอาจจะเป็นลักษณะของการซ่อน lighting ไว้ที่หัวเตียงนะครับตอนกลางคืนจะได้ดูเหมือนกับว่าน่าพักผ่อนหรือว่าในตัวฟังก์ชันของข้างเตียงนะครับมันจะเหลือพื้นที่การจัดวางน้อยแล้วฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีโต๊ะข้างเตียงก็ได้แต่เราห้ามขาดในตัวปลั๊กและตัวสวิตช์ไปเผื่อที่ว่ายังไงเช่นเราจะเสียบปลั๊กมือถือตัวนี้นะครับเราก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็
อ่า อืม ครับ อืม อืม
วางชาร์จไว้ได้หัวเตียงอย่างนี้ก็ได้นะครับ
วางได้เลย
แล้วก็ตามมาด้วยความสวยงามของ ART DNA นะครับที่เป็น Stainless Series ซึ่งก็จะสอดคล้องไปกับตัวไม้ได้ แล้วพาไปดูอีกโซนหนึ่งกันบ้างนะครับ ห้องน้ำนะครับ คุณแบงก์ก็มาพอดีนะครับ แล้วคุณแบงก์ก็มองแล้วว่าเองพวกเองพามาดูถึงห้องน้ำเลยเหรอ อยากให้เห็นไอเดียจริงๆนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนถึงรสนิยม
ครับ
ของเจ้าของบ้านเลยว่ามีความเก๋ มีความเนี้ยบ
อือฮึ
มีความเท่ ห้องน้ำนี้นะครับ แม้แต่ตัว lighting วัสดุ finishing อะไรต่างๆ แบบนี้
ครับ
เราคุยกับคุณแบงค์ว่าไงบ้าง mood and tone
ตอนแรกเลยนะครับเราจะคำนวณโครงสร้างก่อนว่ามันสามารถที่จะรับน้ำหนักซิงค์ใหญ่ๆแบบนี้หรืออ่างแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
และไอ้คำว่า renovate เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเก็บโครงผนังเดิมไว้ มันจะมีการ extend พื้นที่ออกไปได้นะครับ
อ่า
คราวนี้จุดมุ่งหมายของคุณแบงก์ก่อนนะครับ คุณแบงก์จะต้องการพื้นที่ของผู้ชายมันแมนนะครับ
ครับ
เยอะๆหน่อยวางของได้เต็มที่หน่อยนะครับแต่เนี้ยจะเป็นหินธรรมชาติเนาะแล้วก็มีกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
ว้าวอือฮึ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ใช้งานได้จริงเลย โซนสุขภัณฑ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนพิเศษพิเศษก็จะอาจจะเป็นตัวนี้เป็นอ่างอาบน้ำลอยตัว
อืม อ่าง แล้วก็ shower แอบอยู่ข้างหลังนี้ครับ
แจกวาร์ปไว้ยังไงดี mood and tone
ครับ วัฒนธรรมก็จะมีความดำความดิบความเสี้ยนของไม้อะไรครับจะ mood ประมาณนี้เลย
ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อีกโซนหนึ่งโซนสุดท้ายและเราพาไปดูในห้องแต่งตัวบ้างดีกว่า มาในห้องแต่งตัวนะครับ
ครับผม
เราจะเห็นว่าอันนี้มีความเก๋อย่างแรกเลยก่อนเข้าห้องแต่งตัวเป็นตัวกั้นฝุ่นกั้นแยกโซนเป็น
อ่าครับผม
walk in closet นั่นแหละนะครับ
ครับ
บางคนกลัวโป๊แต่งตัวในห้องนี้
อ่า
หรือตัวแบบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้เป็นกระจกลอนลูกฟูกได้
ใช่ อ่าฮะ
แต่ในห้องนี้จะรู้สึกเป็นแบบดำๆแมนๆเท่ๆหน่อยนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีมีกระจกใสเพื่อที่เห็นเสื้อผ้าด้านในอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มี lighting อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อมต่อกันนะครับ
ครับ
อาจจะไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะ renovate บ้านอยากจะเก็บ
ครับ
mood and tone ของบ้านเก่าไว้ อยากจะได้ finishing อะไรใหม่ๆ ให้สวยงามไปเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มาก
อืม
แล้วก็ต้องชื่นชมน้องริวด้วยนะครับนี่เก่งมากนะครับลุยงานมาให้ทีม Roommaker นะ และสุดท้ายขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีประจำคลิปนี้จริงๆนะครับกับ ART DNA นะครับก็เลือกใช้ทั้งหลังเลยนะครับในซีรีส์ที่เป็น A77 Stainless Series นะครับแล้วก็ A89 นะครับซึ่งก็จะมี mood and tone ของความเป็น Stainless Series มาเหมือนกันนะครับเลือกใช้ทั้งหลังไปได้เลยนะครับสามารถไปดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์ ART DNA ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ และสุดท้ายเดี๋ยวเราให้พี่หินกับคุณแบงค์ปิดคลิปดีกว่านะครับว่ารู้สึกเป็นยังไงการอยู่บ้านมาแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเจอกับพี่หินกันต่อครับ
ได้ ครับผม
ก็ออกมาเป็นบ้านที่ถูกใจ
ถูกใจครับถูกใจ
เรียกได้ว่าประมาณปีครึ่งเนาะคุณแบงค์เราก็
โดยประมาณ
ฝ่าฟันกันมาพอสมควรนะครับต่อสู้กับหลายๆอย่าง
มันมี detail ซ่อนอยู่
ตะกี้มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยคือแบบเราจะคอมโพม i กับคนที่อยู่อาศัยจะได้ความลงตัวที่มันทุกฝ่าย happy
คือผมว่ามันก็อาจจะต้องมี space บาง space ให้เขาบ้างก็จะเห็นว่ามันจะมีมุมต่างๆที่จะมีความเป็นคุณแม่สอดแทรกอยู่คือเราก็ต้องเหมือนพึ่งพาอาศัยกันในสิ่งที่เขาชอบ
อืม ครับ ครับ แล้วก็เบ็ดเสร็จนะครับงบประมาณเป็นเท่าไหร่หลังนี้
เบสเสร็จตอนนี้ก็ประมาณสัก13
สัก13คือตอนแรกน่ะใน BQ ที่ทางผู้รับเหมาทำมาอยู่ประมาณ8เนาะ
ใช่
อันนั้นก็คือเราก็ทำใจไว้แล้วแหละมันมีแต่โครงสร้างบ้านเฉยๆใช่ไหม
ใช่มันมีแต่โครงแล้วก็พูดถึงตัวบ้านอย่างเดียว
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับรอบนอก landscape ข้างนอก
สุดท้ายแล้วมีในเรื่องของ finishing พวกสุขภัณฑ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมันก็ประมาณนี้สมมติถ้าเกิดเรา afford มันไหวเงี้ยสุดท้ายมันออกมามันก็คุ้มค่า
ใช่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  ใช่ ใช่
แล้วก็ใช้งานมันได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่มีบ้านไหนที่ทำแล้วมันไม่เกินงบอ่ะส่วนใหญ่แบบความต้องการของเราแล้วเราดันมันได้
อืมอืม
มันก็จะไปถึงแต่อยากให้มันเป็นการเกินแบบคุ้มค่าและตั้งใจแล้วกันแบบรู้ก่อนพอเราทำบ้านทั้งทีเราคิดว่ามันไม่น่าจะทำอีก5ปีจะทำอีกหลังนึงอะไรเงี้ย
อืม ใช่เราก็อยากให้มันสมบูรณ์ในสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่ต้น
ครับ ก็เป็นไอเดียดีไซน์นะครับวันนี้มาฝาก Theroommaker ก็พามาชมบ้านที่แบบอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็เป็น feel รีสอร์ทสบายๆนะครับเป็นไอเดียให้ทุกคนที่ฝันอยากจะมีบ้านครับผม
ต้องขอบคุณคุณหินด้วยนะสุดยอด
ครับ โอ้ขอบคุณครับผม
<laughs>